คนแรกที่จะคว้าทุกแชมป์ในประเทศ อดิศักดิ์ไกรษร หลังจากที่การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกทั้งลีกสูงสุดและลีกรอง เข้าสู่โค้งสุดท้ายของฤดูกาล 2024-2025 ซึ่งในไทยลีก 2 นั้นเป็นสโมสรชลบุรี FC ที่เป็นจ่าฝูงและมีโอกาสสูงที่จะคว้าแชมป์ซึ่งหากชลบุรีสามารถคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้ จะทำให้กองหน้าตัวเก๋าของทีมอย่างอดิศักดิ์ไกรษรมีสถิติยอดเยี่ยมกับความสำเร็จของเจ้าตัว คือการคว้าทุกแชมป์ในการแข่งขันฟุตบอลอาชีพของไทย และปัจจุบันเจ้าตัวยังนำเป็นดาวซัลโวของนักเตะไทย ในศึกไทยลีก 2 อีกด้วย โดยยิงไปแล้ว 16 ประตูในฤดูกาลนี้ ติดน่องส่องสนาม ขอพาติดน่องไปส่องกับอดิศักดิ์ไกรษร สนับสนุนการส่องด้วย จอโจไส้อั่วเมืองน่าน ไส้อั่วอร่อยสะอาดถูกใจต้องจอโจไส้อั่วเมืองน่าน สนใจทักเพจจอโจไส้อั่วเมืองน่าน พร้อมส่งทั่วประเทศ อดิศักดิ์ไกรษรเริ่มจากแชมป์ครั้งแรกของเจ้าตัวคือในฤดูกาล 2010 ที่อดิศักดิ์ได้ออกไปหาประสบการณ์กับสโมสรภูเก็ต FC ด้วยสัญญายืมตัว และก็คว้าแชมป์ลีกภูมิภาคโซนภาคใต้ หรือไทยลีก 3 ในฤดูกาล 2010 และจากนั้นในฤดูกาล 2011 อดิศักดิ์ได้ย้ายมาที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดและก็คว้าแชมป์ไทยลีก 1 กับบุรีรัมย์จำนวน 3 ครั้ง คือในฤดูกาล 2011 2013 และ 2014 รวมทั้งแชมป์บอลถ้วยอย่าง FA คัพจำนวน 3 ครั้ง คือในฤดูกาล 2011 2012 และ 2013 และลีกคัพอีก 3 ครั้ง คือในฤดูกาล 2011 2012 และ 2013 อีกทั้งได้สัมผัสกับแชมป์ถ้วยพระราชทานประเภทกหรือฟุตบอลรายการไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพอีก 2 ครั้ง คือในฤดูกาล 2013 และ 2014 จากนั้นเจ้าตัวก็ได้ย้ายไปยังสโมสร BEC เทโรศาสนะ และถัดมาในฤดูกาล 2016 อดิศักดิ์ได้ย้ายกลับมาที่ SCG เมืองทองยูไนเต็ด และก็เป็นส่วนสำคัญในการพาเมืองทองคว้าแชมป์ไทยลีก 1 ในฤดูกาล 2016 ตามด้วยลีกคัพอีก 2 ครั้งคือในฤดูกาล 2016 และ 2017 รวมทั้งไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพในฤดูกาล 2017 จากนั้นอดิศักดิ์ก็ได้ย้ายไปยังสโมสรการท่าเรือ FC ตามด้วยสโมสรตังกานู FC ทีมในลีกสูงสุดของประเทศมาเลเซีย และในเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2023-2024 เจ้าตัวได้ย้ายกลับมาเล่นในไทยอีกครั้งกับสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดและก็ได้สัมผัสกับแชมป์ FA คัพในฤดูกาลนั้น ซึ่งเจ้าตัวถือเป็นนักเตะอาชีพที่ประสบผลสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งด้วยคว้าแชมป์ในประเทศไปแล้ว 17 ครั้งกับ 4 สโมสร ซึ่งแบ่งเป็นแชมป์ไทยลีก 3 จำนวน 1 ครั้งกับสโมสรภูเก็ต FC และไทยลีก 1 อีก 4 ครั้งกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจำนวน 3 ครั้ง และสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดอีก 1 ครั้ง และบอลถ้วยอย่าง FA คัพที่ได้สัมผัสมาแล้ว 4 ครั้ง ซึ่งสัมผัสกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจำนวน 3 ครั้ง และกับสโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ดอีก 1 ครั้ง ส่วนลีกคัพก็สัมผัสมาแล้ว 5 ครั้ง กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจำนวน 3 ครั้ง และกับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดอีกจำนวน 2 ครั้ง ส่วนถ้วยกอหรือรายการไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพก็คว้ามาแล้ว 3 ครั้ง คือกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจำนวน 2 ครั้ง และกับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดอีก 1 ครั้ง ซึ่งณตอนนี้เจ้าตัวขาดเพียงแค่แชมป์ไทยลีก 2 เท่านั้น ก็จะได้สัมผัสครบทุกถ้วย และก็มีโอกาสสูงที่เจ้าตัวจะได้สัมผัส ซึ่งปัจจุบันต้นสังกัดของอดิศักดิ์อย่างชลบุรี FC กำลังนำเป็นจ่าฝูงของไทยลีก 2 ซึ่งหากชลบุรี FC คว้าแชมป์ไทยลีก 2 ในฤดูกาลนี้ได้ นักเตะอย่างอดิศักดิ์ไกรษรจะเป็นนักเตะคนแรกที่คว้าทุกแชมป์ในการแข่งขันฟุตบอลอาชีพของประเทศไทย และนอกจากนี้แล้วเจ้าตัวยังประสบผลสำเร็จกับทีมชาติไทย โดยได้คว้าเหรียญทองในมหกรรมกีฬาซีเกม 1 ครั้งคือในปี 2013 และสัมผัสกับแชมป์อาเซียนคัพอีก 3 ครั้ง คือในปี 2014 2020 และ 2022 รวมทั้งแชมป์คิงคัพอีก 2 ครั้ง คือในปี 2016 ที่รอบชิงชนะเลิศทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติจอร์แดนไป 2-0 และปี 2017 ที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเบลารุสในการดวลจุดโทษ 5-4 หลังเสมอกันในเวลา 0-0 ติดน่องส่องสนามขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ